สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปทำความยาวของเสื้อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราถักมาจนได้ความยาวที่เราต้องการละ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำลายริมรอบคอนะคะ แล้วก็รอบชายเสื้อ แต่เราจะเริ่มทำลายริมรอบคอก่อนนะคะ เราจะมาต่อด้ายตรงตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงบ่า เราจะเลือกเอาช่วงบ่าด้านหลังนะคะตรงประมาณนี้นะคะ ประมาณจุดนี้ นี่นะคะ เราจะต่อประมาณจุดนี้นะคะ ตรงลายนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นปมขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็จะต่อตรงจุดนี้ ควักธรรมดาล็อกไว้นะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นที่โซ่ห้าค่ะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรงนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วก็จะมาลงตรงนี้นะคะ ตรงจุดที่เราต่อระหว่างดอกนะคะ แถวที่หนึ่งของลายริมรอบคอเสื้อจะเป็นการทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถว ก็จะทำโซ่ห้านะคะ แล้วก็มาลง ตรงตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือลงตรงลายนี้นะคะ โซ่ห้าแล้วก็ลงตรงจุด เป็นจุดที่เราเชื่อมต่อระหว่างดอกนะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ ตรงนี้ก็มาลงตรงจุด จุดเชื่อมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมา ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราทำแถวที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนห่วงกับหลักแรก ทีนี้ขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองจะเป็นกวักธรรมดาบนทุกหลักนะคะ ตรงนี้จุดเริ่มต้นเราจะทำโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลงไปที่ หลักแรกนะคะ ต่อไปในช่องนี้ก็คือทั้งหมดห้าครั้งนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาลงไปห้าครั้งค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงหลักนี้นะคะ ก็ ทำหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ในช่องนี้นะคะ ก็ทำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงนี้นะคะ ตรงมุม ตรงที่เป็นมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงมุมนี้นะคะ ตรงมุมนี้เราก็จะทำจะทำ เป็นตัว วี คว่ำนะคะ แต่ว่าให้เราถัก ควักธรรมดาบนทุกหลักมาก่อนนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เราก็ทำมาถึงตรงมุมแล้วนะคะ นี่นะคะ มุมก็คือจะอยู่ตรงนี้ เราก็ควักธรรมดามาตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมุมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะทำมาอีก สี่หลักนะคะ ตรงนี้เราจะทำมาอีกสี่หลัก พอถึงหลักที่ห้าเราก็จะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็มาทำข้ามตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็มาทำอีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุกมุมนะคะ ส่วนตรงอื่นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ควักธรรมดาไปบนทุกหลัก ตรงนี้เราก็ทำไปอีกสี่หลักนะคะ แล้วก็ทำตรงหลัก ตรงมุมก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มุมที่เราทำไปเมื่อกี้ เราก็ทำตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ทำอีกสามมุมนะคะ ก็ทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ พอจบแถวเราก็เลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราก็จะขึ้นที่โซ่สี่ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงบนหลักเดิมนะคะ เราก็จะข้ามไปสองหลัก ข้ามไปสองหลักนะคะหนึ่งสอง หลักถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะทำพอหนึ่งคอโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอลงไปที่เดิม แล้วก็ข้ามสองหลัก หนึ่งสอง มาลงหลักที่สามนะคะ ทำพอหนึ่งคอโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว ทำไปจน พอมาถึงตรงมุมนะคะ ตรงมุมเราจะข้ามตรงที่เรา รวบห่วงไว้นะคะตรงที่เราทำเรารวบตรงมุมไว้เราก็จะข้ามไปนะคะเราจะนับ นับแค่หลักที่เป็นควักธรรมดานะคะ พอเราทำมาถึงตรงมุมนะคะ เราก็จะนับ นับไปสองหลักใช่ไหมคะปกติเราจะนับสอง ปกติเราจะนับสองหลักแล้วเราก็จะมาลงหลักที่สาม อย่างตรงเนี้ยเราเหลือเรานับมาหนึ่งสอง เราก็นับข้ามตรงนี้ไปหนึ่งหลักนะคะแล้วเราก็มาลงตรงนี้นะคะ ตรงที่เรา จุดเนี้ยนะคะที่เรารวบห่วงไว้อะเราจะไม่ลงนะคะเราจะมาลง หลักนี้นะคะหลักถัดไป ตรงช่วงมุมนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะ อันนี้เรานับ ข้ามมาหนึ่งสองละเราก็นับข้ามตรงนี้มาแล้วเราก็มาลงตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ทำปกติไปเลยนะคะ เราลงตรงนี้หนึ่งสองข้ามมาตรงนี้แล้วก็มาลงตรงนี้ เราก็ทำแบบนี้นะคะพอถึงมุมเราก็จะข้าม ข้ามหลักที่เป็น ที่เรารวบห่วงไว้นะคะไป ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ พอจบแถวเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สี่แถวที่สี่ก็เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ แถวที่สี่ที่เราจะควักธรรมดาบนทุกหลักนะคะ เราก็จะขึ้นที่โซ่หนึ่งแล้วก็ คอทอลงไปที่หลักแรกก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำไปบนทุกหลักค่ะ ตรงนี้นะคะก็หนึ่งหลัก ตรงหลัก พอหนึ่งคอ แล้วก็ตรงหลักพอหนึ่งคอค่ะ ตรงโซ่นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตรงมุม อันนี้นะคะตรงมุม ตรงมุมทั้งสี่มุมอ่ะเราจะ หลักนี้กับหลักนี้เราจะ รวบห่วงพร้อมกันนะคะ ก็คือช่วงมุมนี้ทั้งสองหลักเราจะมารวบห่วงพร้อมกันนอกนั้นก็ทำไปบนทุกหลักค่ะ ลายริมรอบคอเสื้อก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน ชายเสื้อนะคะก็จะทำเหมือนกับคอเสื้อค่ะ ก็คือเราจะขึ้นต้นที่ โซ่ห้านะคะ โซ่ห้าเราก็มากวักธรรมดา ตาม ตามจุดที่เราต่อดอกนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปรอบเลยนะคะแถวที่หนึ่งแถวที่สองก็มากวักธรรมดา บนทุกหลักนะคะ พอแถวที่สามก็จะมาทำลายนี้นะคะ อันนี้แถวที่สามก็จะมาทำลายนี้นะคะ พอแถวที่สี่ก็จะจบที่ควักธรรมดาบนทุกหลัก อันนี้ก็คือทำเหมือนคอเสื้อแต่ว่าเราไม่ต้องมีตรงช่วงมุมนะคะ เราก็จะทำไป ทำไปธรรมดานะคะคือไม่ต้องมา มา มารวบห่วงตรงช่วงมุมก็ทำไปเรื่อยๆทำตามลายไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายริมรอบชายเสื้อรอบคอ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาก็จะเป็นเสื้อต่อดอกแขนตุ๊กตานะคะส่วนคอก็จะเป็นคอสี่เหลี่ยม ชิ้นหน้าของเราจะลึก กว่าชิ้นหลังนะคะคอจะลึกกว่าชิ้นหลังเราก็จะเป็นเอวลอยนะคะเสื้อตัวนี้เราจะถักเป็นเอวลอยความยาวของเสื้อก็จะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะตัวนี้ก็คือรอบอกจะอยู่ที่ เราต่อทั้งหมดแปดดอก สอง สี่ หก แปด แปดดอกรอบอกก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองนิ้วนะคะ แต่ทีนี้ เขาจะเขาจะยืดได้นะคะพอเวลาต่อแล้ว มันจะ หดนะคะ ตัวนี้เราก็จะยืดได้จะอยู่รอบอกของเสื้อตัวนี้จะอยู่ที่สามสิบสองนิ้วค่ะ ส่วนยาวความยาวของเสื้อก็จะอยู่ที่ ประมาณสิบห้านิ้วค่ะ ตรงนี้คอกว้างที่เราทำเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ เจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ คอลึกนะคะข้างหน้าสี่นิ้วครึ่ง ด้านหลังสามนิ้วครึ่ง แขนยาว แขนยาวจะอยู่เราวัดจากตรงนี้นะคะ ตรงช่วงบ่าตรงนี้ จะอยู่ที่ เก้านิ้วค่ะ แล้วก็ปลายแขน ปลายแขนที่จ้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ อันนี้เดี๋ยวนะ ก็จะอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ รอบวงแขนตรงนี้นะคะ เก้า นิ้ว ก็เสื้อตัวนี้ก็เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับเสื้อตัวนี้ก็คือจบจบอยู่ที่คลิปที่ ห้า นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ไว้ในโอกาสหน้าเราจะหาแบบเสื้อใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ